สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูใหม่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง เรื่องการใช้สิ่งของเครื่องใช้น้ำไฟอย่างประหยัด แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันคุณครูก็มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆฟังด้วยนะคะ ชื่อเรื่องว่าบอนไซยอดประหยัดถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
บอนไซยอดประหยัด ช้างน้อยบอนไซเบิกบานสนุกสนานได้ของเล่นใหม่ รีบชวนเพื่อนเพื่อนมาบ้านปั่นจักรยานไปตามเร็วไว ฉันมีตุ๊กตามากมายวิ่งได้กระโดดได้มาเล่นกันไหม บอนไซใบยอปอแก้วนั่งเรียงเป็นแถวไขลานรอไว้ ปล่อยวิ่งไปบนแผ่นไม้ตัวไหนวิ่งได้ถึงเส้นชัยก่อนใคร กระต่ายกระโดดดึงดึงพลันล้มหงายตึงชิ้นส่วนกระจาย ผีเสื้อกางปีกขยับถลาร่อนปั๊บปีกหักเสียหาย เป็ดลายถลายลงดินกระแทกก้อนหินชิ้นส่วนหลุดไป พ่อช้างเดินยิ้มเข้ามาก็มองถามว่าเล่นสนุกไหม บอนไซกับเพื่อนหน้าเศร้าบอกพ่อเสียงเบายื่นตุ๊กตาให้ ของเล่นพังเสียแล้วฮะ ถ้าไม่ทิ้งขยะผมจะทำยังไง เล่นของต้องรู้จักถนอมถ้าเสียซ่อมก่อนอย่าทิ้งง่ายๆ ในกระบวนการผลิตก่อมลพิษธรรมชาติเสียหาย เมื่อทิ้งไปเป็นขยะโรงงานยังจะปล่อยก๊าซพิษเป็นภัย การใช้ของอย่างประหยัดจึงช่วยจำกัดขยะลงได้ และยังลดการผลิตลดมลพิษให้โลกปลอดภัย ใช้ไปแค่ไม่กี่ครั้งต้องทิ้งลงถังนั้นน่าเสียดาย บางอย่างใช้แทนกันได้ถึงจะวุ่นวายแต่ไม่ยากเกินไป ก่อนซื้อต้องคิดท่วนถี่ว่าสิ่งนั้นดีเพียงพอแค่ไหน พอช้างพูดไปซ่อมไปเสร็จแล้วเล่นได้เกือบคล้ายของใหม่ บอนไซยิ้มแล้วพยักหน้า ที่คุณพ่อสอนว่า reduce ใช่ไหม ร่วมมือกันลดการใช้มีวิธีมากมายขอแค่ตั้งใจ ผมมีถุงผ้าส่วนตัวโบกมือส่ายหัวไม่ต้องใช้ถุงใหม่ ใช้ผ้าแทนกระดาษทิชชู่ไม่มีใครอยู่ในห้องก็ปิดไฟ มีปิ่นโตใส่อาหารใช้น้ำล้างจานรดน้ำต้นไม้ ไปไหนใช้จักรยานไม่เปิดตู้เย็นนานช่วยประหยัดไฟ ใครๆทำได้อย่างนี้ลองคิดดูสิโลกดีขึ้นแค่ไหน ใบยอปอแก้วมองกันให้สัญญามั่นพวกฉันทำได้
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานของคุณครูสนุกไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะน้องเอิญคะ เมื่อเราใช้น้ำเสร็จแล้ว เราควรปิดก๊อกน้ำทุกครั้ง จะได้ไม่เปลืองน้ำนะคะ เก่งมากเลยค่ะเอ๊ะ น้องเอิญจะดูโทรทัศน์หรือจะเล่น iPad คะ ถ้าน้องเอิญจะเล่น iPad น้องเอิญต้องปิดโทรทัศน์ก่อนนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ ไม่ควรเปิดปิดสวิตช์ไฟเล่นแบบน้องเอิญนะคะ เพราะจะทำให้หลอดไฟเสียและยังเป็นการเปลืองไฟอีกด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆ ไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้ว หรือเด็กๆ ไม่ดูโทรทัศน์แล้วเด็กๆ ควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งนะคะ เช่นเดียวกันกับการใช้น้ำค่ะ เมื่อเด็กๆ ไม่ต้องการใช้น้ำหรือใช้น้ำเสร็จแล้วเด็กๆ ควรปิดก๊อกน้ำทุกครั้งนะคะและในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีวิธีการประหยัดน้ำง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คือ หนึ่ง เมื่อเด็กๆแปรงฟันนะคะ เด็กๆควรใช้แก้วน้ำรองน้ำแปรงฟันนะคะ สอง เมื่อเด็กๆรินน้ำใส่แก้ว เด็กๆควรดื่มน้ำให้หมดนะคะ และ สาม เมื่อเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจาน เด็กๆสามารถนำน้ำล้างจานไปรดน้ำต้นไม้ต่อได้นะคะทำให้โลกของเรามีทรัพยากรใช้ได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเด็กๆรู้แบบนี้แล้วเด็กๆมาช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟนะคะ ทำให้โลกของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของคุณครูไมค์แล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย